ลงใต้ไปที่อำเภอกระปงจังหวัดพังงาค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกทุเรียนสายพันธุ์สาลิกานะคะ และได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านค่ะ และจากกระแสความนิยมบริโภคทุเรียนพื้นบ้าน ก็ทำให้ทุเรียนสาลิกามีไม่เพียงพอต่อความต้องการ คุณปิยชาติคงถิ่นรออยู่แล้วที่สวนทุเรียนสาลิกาค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาเยือนถิ่นราชาทุเรียนบ้านที่ตำบลกระปงอำเภอกระปงจังหวัดพังงานะครับปีนี้มีผลผลิตออกสู่ตลาดไปแล้วกว่า300 ตันนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะครับเพราะว่าเป็นทุเรียนที่มีรสชาติดีนะครับแล้วก็เมล็ดก็จะลีบนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังเพาะขยายพันธุ์เพิ่มนะครับมากกว่า 5,000 ต้นเพื่อที่จะให้ผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการของตลาดครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพามาดูว่าเขามีการปลูกดูแลยังไงทำไมถึงได้ผลผลิตออกมามีคุณภาพแล้วก็รสชาติดีครับ ทุเรียนสายพันธุ์สาลิกาคือผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพังงาครับมีแหล่งกำเนิดอยู่ที่อำเภอกระปงที่เดียวปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการครับเกษตรกรจึงอยู่ระหว่างการขยายพันธุ์และเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกให้มากขึ้น ซึ่งจะใช้การขยายพันธุ์แบบการเสียบยอดได้เท่านั้นครับเนื่องจากว่าเมล็ดพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์นี้จะลีบจึงขยายพันธุ์ค่อนข้างยากครับ อันนี้ก็คือต้องรอประมาณกี่เดือนครับถึงจะสามารถที่จะ มาเสียบยอด
จาก
สายพันธุ์สาลิกาได้
ตรงนี้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ คือจากตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยประมาณเดือนนึง แล้วก็พอจากเดือนหนึ่งคือเขาจะสูงขึ้นมา เขาจะมียอดขึ้นมาแล้ว จะมีลำต้นเล็กๆขึ้นมาแล้ว เราจะเสียบได้จังหวะนั้น
ก็ ใช้เวลาอีกประมาณ8 เดือน
8 เดือนเลี้ยง
ถึงจะนำไปปลูกได้
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าต้องรอให้แผลที่ว่าเสียบสมาน แล้วก็พอแผลสมานแน่นดีแล้วเรามั่นใจแล้วเราถึงจะเอาขาย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขายจังหวะนั้นก่อน แผลที่เกิดติดเชื้อหรือว่ามีปัญหาหรือต้นหักเนี้ยเรา จะมีปัญหาตามมาทีหลัง
หลังจากมีกระแสตอบรับ จากตลาดที่ต้องการทุเรียนสายพันธุ์สาลิกาเกษตรกรสนใจที่จะมาปลูกกันเยอะไหม
สนใจปลูกเยอะครับ เหมือนปีนี้จากที่ว่าเมื่อก่อนชาวสวนเขาโค่นต้นยางปลูกปาล์มใช่ไหมครับเขาโค่นต้นยางมาปลูกทุเรียนกัน แล้วก็จากที่ว่าบางสวนที่พื้นที่เหลือเขาก็เริ่มปลูกเพาะพันธุ์ทุเรียนกัน แล้วก็เตรียมที่ว่าจะเสียบเป็นยอดสาลิกากันนะครับ
ก็ เราก็เลยเร่งผลิตต้นพันธุ์ด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆ คือทั้งกำลังภายในแล้วก็ทั้งภายในที่ต้องการต้นพันธุ์แล้วก็ทั้งจังหวัดข้างเคียงหรือว่าทั่วประเทศต้องการเนี่ยก็ต้องการมากโทรมาบางครั้งเราไม่มีต้นพันธุ์ให้หรือเรามีต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่อยากเอาออกขายเพราะว่าเขาเอาไปเลี้ยงต่อไม่ได้
ทุเรียนสาลิกาต้องใช้เวลาปลูกและดูแล 7-8 ปีนะครับจึงจะให้ผลผลิตและที่สำคัญจะต้องปลูกในพื้นที่กระปงจึงจะให้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ครับ
อันนี้3 ปีแล้วคราวนี้มันเดี๋ยว ตอนนี้ปุ๊บคือตอนนี้คือต้นสาลิกาแล้ว
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวพื้นเมืองอีกต้นหนึ่งคือเราจะปลูกใกล้กัน2ต้นตอนนี้ เพื่อที่ว่าเราจะเสริมรากให้เขาโตขึ้นแข็งแรงขึ้นจากที่ว่า7 ปี จะลดให้เหลือ5 ปีนะครับก็คือ
ก็คือได้เก็บผลผลิตเร็วขึ้น
ใช่ครับแล้วก็ความสมบูรณ์ความแข็งแรงของเขาจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
แต่ละปีทุเรียนสาลิกาจะสามารถเก็บผลผลิตได้2รอบครับและในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็จะให้ผลผลิตสู่ตลาดให้กินกันอีกรอบหนึ่งครับ
ลักษณะของสาลิกาเนี่ยลูกมันก็จะเล็กนะครับลูกมันเล็กประมาณสักกิโลอะไรต่างพวกนี้ซึ่งลูกเล็กแล้วก็ ผลจะกลมนะครับจะกลมแล้วก็ส่วนใหญ่เม็ด จะลีบ เมล็ดจะลีบอะไรต่างนะครับพอเม็ดลีบปั๊บโอกาสความสมบูรณ์ในต่างๆมาเพาะพันธุ์เนี่ยมันก็เลยน้อยนะครับเราก็ต้องเอา ทุเรียนบ้านพันธุ์อื่นๆมาแล้วก็มาเสียบยอดอะไรต่างๆเหล่านี้
ปัจจุบันทุเรียนสาลิกาได้รับการส่งเสริมให้เป็นของดีประจำจังหวัดและได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาทุเรียนบ้านเนื่องจากมีลักษณะเด่นที่รสชาติดีเนื้อเยอะและเมล็ดลีบ จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ
ดั้งเดิมนะครับทุเรียนพันธุ์สาลิกานั้นเกิดที่ตำบลท่านาอำเภอกระโปงเมื่อ100 กว่าปีมาแล้วนะครับแล้วก็มีการ หลังจากนั้นนะครับก็เกษตรกรก็มีการขยายพันธุ์อะไรต่างแล้วก็หลายคนก็เอาไปปลูกที่จังหวัดอื่นๆบ้างอำเภออื่นบ้างแต่ว่าความอร่อยรสชาตินั้นก็สู้ที่ อำเภอกระโปงไม่ได้ ซึ่งผมก็คิดว่าที่อำเภอกระโปงนะครับรสชาติดีอะไรต่างเหล่านี้ก็เนื่องจากที่นี่นั้นก็เป็นแหล่งแร่เก่านะครับสมัยก่อนก็ทำแร่ดีบุกและอีกส่วนหนึ่งที่อำเภอกระโปงก็ถือได้ว่าเป็นอำเภอที่ มีน้ำพุร้อนนะครับน้ำพุร้อนที่ลมณีน้ำพุร้อนที่ป่ายผู้ประกอบกับที่อำเภอกระโปงนั้นนะครับก็มีภูเขาที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีอากาศนะครับดีนะครับฝนตกชุกตลอดทั้งปีเป็นอำเภอเดียวของจังหวัดพังงาที่ไม่ติดทะเล นะครับพังงามี8อำเภอ7อำเภอติดทะเลหมดยกเว้นกระโปงแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้นะครับทุเรียนพันธุ์สาลิกานะครับ มีชื่อเสียงมากที่อำเภอกระโปงจังหวัดพังงาครับ
ขณะนี้ทุเรียนสาลิกาอยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์และอยู่ระหว่างการขยายตลาดเพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศมากขึ้นและเพิ่มช่องทางการขายโดยใช้สื่อสังคมออนไลน์และมีบริการส่งทางไปรษณีย์ด้วยครับ
ผู้ชมครับ เมล็ดเล็กๆเองหอมมาก รสชาติดีครับ ถ้าใครอยากจะชิมนะครับ ต้องมาที่อำเภอกระปงจังหวัดพังงานะครับ ตอนนี้ผลผลิตใกล้จะหมดแล้วนะครับ ต้องรออีกเดือนสิงหาคมนะครับ ใครที่อยากจะกินก็สามารถโทรมาสั่งเขาก็จะส่งไปให้ทางไปรษณีย์ครับ ของดีจังหวัดพังงาครับ ราชาทุเรียนบ้าน